ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ เริ่มกันที่รอบปกติและ VIP ค่ะ เป็นแนวทางประจำวันที่ 26 มิถุนายน 2566 นะคะ รอบปกติและ VIP วันนี้อาจารย์ให้เด่นที่ 7 และ 3 ค่ะ สำหรับชุดตัวเจาะนะคะ 72 75 76 32 35 แล้วก็ 36 ค่ะ ชุด 3 ตัวนะคะ 671 และ 631 แนวทางโดยอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ วันนี้อาจารย์ให้เด่นที่ 7 และ 3 ค่ะ รอบปกติและ VIP ใช้ใบแนวทางฉบับเดียวกันนะคะ ส่วนรอบพิเศษช่วงนี้อาจารย์ก็ไม่ได้เน้นให้แล้วนะคะ ก็จะแปะไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะคะสำหรับใครที่ชอบลุ้นแนวทางรอบพิเศษค่ะ แล้วอาจารย์บอกว่าก็มาเน้นที่รอบปกติและ VIP แล้วก็เป็นฮานอยอุตสาหกรรมที่เพิ่มเข้ามานะคะ รอบพิเศษก็หลุดค่อนข้างบ่อยค่ะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นรอบอุตสาหกรรมแทนนะคะเอดมินก็ต่อให้เลยค่ะ ฮานอยอุตสาหกรรมประจำวันที่ 26 มิถุนายน 2566 นะคะ วันนี้แนวทางอาจารย์ให้เด่นที่ 7 และ 9 ค่ะ สำหรับผลงานเมื่อวานก็ปังอยู่นะคะสำหรับแนวทางฮานอยอุตสาหกรรม ออกผลพร้อมกันกับรอบปกติค่ะ เมื่อวานอาจารย์ก็เข้าตัวเจาะ 8 4 แล้วก็รูด 8 นะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้ก็สูตรไหลดีอยู่นะคะสำหรับฮานอยอุตสาหกรรม รอบพิเศษอาจารย์ก็ไม่ค่อยได้เน้นให้แล้วค่ะ ก็หลุดค่อนข้างบ่อยนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะลุ้นแอดมินแปะรูปเอาไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะคะสำหรับฮานอยรอบพิเศษค่ะ สำหรับฮานอยอุตสาหกรรมนะคะ วันนี้อาจารย์ให้เด่นที่ 7 และ 9 ส่วนตัวเจาะ 73 75 78 93 95 แล้วก็ 98 ค่ะ ชุด 3 ตัวนะคะ 371 และ 391 แนวทางโดยอาจารย์สมพงษ์ค่ะ ถ้าใครเห็นแนวทางแล้วชอบค่อยตามนะคะ แต่ว่าถ้าดูแล้วตัวเลขไม่ตรงใจไม่ถูกใจก็ปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ